ITADAKIMASU เปิดแล้ว รอประมาณ1 นาทีโชคดีจัง ร้านน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ เปิดประมาณแบบไม่ถึง5 นาทีคนเต็ม ดูดิ เมนูมีไม่กี่อันเองอ่ะ แต่แบบคนเต็มขนาดนี้แสดงก็ต้องอร่อยจริง เราจะลองกิน
ハムチーズなどの変更は OK です。
ร้านนี้นะคะ ชื่อว่า Kitahama Retro เปิดตั้งแต่ปี 1912 เก่าวะ คือแถวเนี้ยต้องบอกแถว Kitahama จะมีตึกเก่าอ่ะหลายตึกที่เขาอนุรักษ์ไว้อยู่ แล้วก็คาเฟ่จะเป็นสไตล์อังกฤษ ดังนั้นพวกสูตรสโคน เค้ก ทุกอย่างจะเป็นสไตล์อังกฤษหมด เป็นแบบ English recipe ดั้งเดิมเลยเขาบอก ที่ร้านนี้เขาเน้นเรื่องชา ชาเขาดังมาก เขาจะมีชาหลายประเภทให้เราเลือก ทั้งชาฝรั่ง ชาอังกฤษ ชาอะไรเขาจะมีวิธีการชงชาที่ไม่เหมือนกัน ต้องมาลองดูกันว่าเราจะกินชาแบบไหนดีนะ ร้านนี้นะ เฉลี่ยวัยนะ 30 ถึง 50 60 up เฮ้ย ผู้ชายคนแรกของวานมาคนเดียว อยากคุยด้วยจัง ที่นั่งตรงนี้ยังว่างนะคะ ร่วมแชร์โต๊ะป่ะคะ ชามาแล้ว ดูดิ ของบิมสั่งเป็น flavor tea นะคะ คือรสเป็นวานิลา หอมอ่ะ หอมวานิลา ผมตั้งใจสั่งตัวเนี้ยเพราะว่าตั้งใจคิดว่ามันจะเข้ากับพวกเค้กพวกขนมไง มันแบบหวานๆอารมณ์เดียวกัน แต่ว่ามันมีชาให้เลือกหลายแบบนะ มีทั้งแบบ straight แบบรสชาติอย่างเงี้ย คือแล้วแต่คนชอบเลย ถ้าชอบรสอื่นก็สั่งได้ แล้วคาเฟ่ที่นี่นะคะ เขาจะบังคับว่าให้สั่งเครื่องดื่ม1คนต่อ1 drink แต่ว่าเรื่องขนมเนี่ยเขาไม่ได้หมาย เช่นพวกบีมก็สั่งเค้กเซต1เซตกินด้วยกันแชร์กันได้ แต่เขาแค่หมายเรื่องเครื่องดื่มว่าเครื่องดื่มจำเป็นต้องแบบ1คนต่อ1 drink ใหญ่มากเลยอะ ปาร์ตี้ high tea ปะ สวยๆอะ โอเค อยากกินของคาวก่อน ขอกินแซนด์วิชก่อนแล้วกันนะ ITADAKIMASU เขาใส่มัสตาร์ดด้วยอ่ะอร่อยดี โอเคตัวต่อไปสโคนตัวที่เราเฝ้ารอมานาน สั่งมา2รสนะคะ อันนึงเป็นรส plain อันนึงเป็นรสคาราเมลเขาบอกคาราเมลกำลังฮิตก็เลยลองสั่งมาชิมดู แต่ขอเริ่มที่ plain ก่อน ชอบอะไรที่มัน simple อันนี้ bim ลองชิมครีมสดกับชิมชีสก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินกับแยม กินได้นะคะ ITADAKIMASU อร่อยเลยนะ ไม่ได้มันมากแบบตะโคนแบบบางเจ้า บอกนะเหมือนแบบสโคนอ่ะคนอังกฤษ แต่คือเขาไม่ได้เน้นความมันเขาเน้นที่ความมันหอมขึ้นมาหอมกลิ่นเนยเขาอะ กินต่อนะกินกับแยมมา กินแล้วนะครับ แยมหวานอะ ขอใหม่ขอลองแบบเนยกับแยมดีกว่าเมื่อกี้ไม่ได้ใส่เนยขออีกรอบหนึ่ง กินแล้วนะ จริงๆมันก็อร่อยนะแต่แบบไม่มีความพีคคือมันก็โอเคสโคนอร่อยแต่ก็อร่อยแบบเรื่อยๆไม่ได้อร่อยแบบ <gasps> อย่างเงี้ย อันนี้สโคนคาราเมลลองหน่อยนะ ก็น่ากรอบ เฮ้ยอร่อยนี่ เม็ดคาราเมลข้างในอ่ะ มันเป็นเม็ดเยอะๆอ่ะมันเลยกลิ่นหอมหอมอ่ะ มันมีอัลมอนด์อบข้างบนด้วยอ่ะเฮ้ยจริงอร่อยสโคนที่เนี่ยมันมีหลายรสใช่ป่ะมีรสชาเขียวรสคาราเมลรสช็อกโกแลต ฟักทองอย่างเงี้ยมีเยอะมากมีประมาณ10รสก็เลยคิดว่ารสที่มี flavor น่าจะอร่อยกว่ารส plain ป่ะแต่ก็ไม่รู้นะลองแค่2รสไงแต่ชอบคาราเมลมากเลยอ่ะเมืองไทยหากินไม่ค่อยได้แบบเนี้ยอร่อยอ่ะ จริงร้านเนี้ยที่เขาบอกว่าขนมหวานเขาว่าจะเป็นขนมหวานที่แบบ homemade ทุกอันเลยทั้งเค้กทั้งสโคนดังนั้นรสชาติอาจจะไม่ได้ peak เท่าแบบโอ้ยคุณเชฟทำตามร้านเค้กนะแต่ว่าพอชิมเค้กดูก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้าง เนื้อนิ่มมากเพราะแต่ละชั้นเขาแบ่งเป็น3ชั้นใช่ไหมแต่ละชั้นก็แต่งด้วยครีมสดกับผลไม้สด มันนิ่มไปทั้งครีมทั้งรสทั้งผลไม้หวานๆใช่ป่ะสุดท้ายตัดด้วยเบอร์รี่เปรี้ยวๆอ่ะเฮ้ยไม่คิดว่าเขาจะทำดีขนาดนี้ตอนแรกคิดว่าแบบก็เฉยๆอะไรเงี้ยแต่พอกินทั้งคำอร่อยดีอ่ะเข้ากันอ่ะเฮ้ยชอบตัวนี้มากสโคนอีกอ่ะไหนบอกของขึ้นชื่อคือสโคนไงชอบเค้กเหมือนมาเพื่อนั่งเมาส์กันเอาบรรยากาศมากกว่าแต่มันก็ได้บรรยากาศแบบอังกฤษอ่ะผู้ดีอังกฤษอ่ะนานๆทีจะเป็นอ่ะมันปกติไม่ค่อยเป็นกินอย่างเดียว <laughs> อร่อยดีค่ะ
โชคดีที่เรามาก่อน
จริงไม่งั้นต้องมาต่อคิวยาวใช่
เออแต่แอบแพงนะเว้ย3,800
ก็ไฮทีไงสวยๆอ่ะ
だってわがままばっかで子供みたいね。